ครับมาทักทาย โรงสีบนเกาะเกร็ด ก็ไม่รู้นะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกันบรรยากาศ บรรยากาศชิลดีครับริมแม่น้ำ ก็เป็ดว่ายน้ำครับ มีเป็ดด้วยนะ เห็นไหม <laughs> เป็ดไทยเป็ดเทศ บรรยากาศโอเคอยู่นะครับ ที่โรงสี เห็นดารามากันเยอะ ผมไม่กล้าเข้าไปกินนั่ง มีตัง <laughs> ครับนี่คือครัวโรงสี เห็นดารามากันเยอะละ ไม่น่าเชื่อว่าบนเกาะจะมีโรงสีที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ดูเลย โน่นเขาเรียกตาช่างครับ อันนี้เป็นตาช่าง เคยเห็นอยู่สมัยก่อน ตอนเด็กๆลักข้าว อาไปขายเนี่ยช่างแบบนี้เลย <laughs> บรรยากาศร้านครับ โอเคอยู่นะ นี่เขา สวยมากครับ